พี่เบิร์ดไปเร็วเฮ้ยๆคุณอาทำเลียนไปอะไรอ่ะไปแบบขี้ๆแบบไม่น่ารักอ่ะโว้ยเนี่ยกดขี้ไปแล้ได้วยโอ้แล้ววันนั้นน่ะวันไหนไปดิสน่าไปก่อนไปหาน้องอ่ะหาซื้อพวงคุณน้องอ่ะของวันเกิดนะพน้องกัก็นี่ไงห้อยอยู่เนี่ยเนี่ยพวงคุณห้อยอยู่ตรงกระเป๋าอ่ะไม่ใช่คุณอาคุณอาอันไหนล่ะ วันนั้นนี่เป็นวันเกิดคอวันเกิดเนาะวันน้องหม่องอะหมงเจดีมงเจดีไม่มีหมดเราไปไม่มีใช่<ต>มันหมดว่ามันมีอยู่ไม่มีมันหมดดูคอนี้น่ารักไหมพี่เบิร์ดน้องเนยกับมงเจดีดูอย่างเดียวไม่ต้องซื้อไปก่อนถ้าไปก่อนนะทำไมไม่มีไปดูให้แล้ววันะน้าไปดองกี้ไงก็ไปดองกี้แล้วมาถึงมันหมด ไปดองกี้นานไม่ใช่หรอไปดองกี้แป๊บเดียวแต่นี่อะไรอ่ะโอ้ยแมคโดนัลล์นี่อะไรอ่ะน่ารักโอ้ยยอดเบี่ยงเบนประเด็นดิอะไรอ่ะเดียวมาดูนี่แล้วอยู่จุดนี้เออยิ้มเบสอ่ะเออน่ารักไปเร็วมันไม่ทันแล้วไปเออไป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 ก่อนไป ปผแผนกเด็กเนาะอันเนี้ยแผนกเด็กไปดูด,ดูชีวิตวันวัน